สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Ezytrade อีกแล้วเนาะ วันนี้ผมจะมาวางแผน เทรด Humanica หรือ Human อีกครั้งหนึ่ง ผมจะไม่พูดถึงทางด้าน Fundamental นะครับ จะพูดถึง กราฟล้วนๆสำหรับคนที่ยังไม่มีของด้วยนะครับ โอเค เรามาดู indicator กัน ดูที่ด้านล่างเลยเนาะเพื่อนๆ MACD วันนี้ผมใช้โปรแกรมไอ้ตัวนี้เนาะ อะไรนะ Trading View นะ เดี๋ยวมันก็จะงงๆนิดนึง โอเค แปลง นี่นะ MACD โอเคนะ ลบก่อน กำลังจะโผล่ขึ้นเหนือน้ำนะ อ้าปากเชิดชูชันนะครับ volume เริ่มเข้าแล้วนะ เห็นไหมตรงนี้ volume เริ่มเข้านะ โอเค โอ้ มันดูใช้ยากเหมือนกันเนาะ ในโทรศัพท์เนี่ย โอเค ต้องลบออกก่อน โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูกราฟล้วนนะครับ ไม่ใช้เส้น EMA นะ แท่งทางสีเหลืองๆทางด้านขวาเนี่ย ก็คือตัว Volume Profile เนาะ ก็เป็นเสมือน Volume แหละ แต่ว่าเป็นการดูช่วง range ราคาว่าช่วงราคาช่วงไหน มีคนซื้อเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตีแนวรับแนวต้านก่อน ตอนนี้ราคาปัจจุบันของ Human อยู่ที่ 12.9 นะ จะเห็นว่าแนวรับตาม Volume Profile เนี่ย มันจะอยู่ที่ 12.5 นะครับ ขยายชัดๆนะ โอเค ซึ่งมันเป็นแนวต้านของมันเดิมเบรกขึ้นมา มายืนเหนือได้นะครับ ทีนี้ วางแผนเทรดอย่างไร ก็แถว 12.5 นี่น่าสนใจนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ แกปตรงนี้ 12.2 นะครับ ถ้าปิดหลุดลงมาก็ ออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูแนวต้านตามแท่งเทียนก่อนนะ แนวต้านตามแท่งเทียนก็มีนี่เลยครับ 13 บาท 1 มี 13 บาท 60นะครับ แล้วก็ ข้างบนนี้จะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะ เพราะว่า 14 บาท ประมาณนี้นะครับ เพราะข้างบนเนี่ยราคามันไม่ค่อยมีคนซื้อแล้ว เพื่อนๆจะเห็นได้จาก แถวๆนี้นะ คือ คนมีของยืนกันอยู่แค่นี้นะ เพราะซื้อกันน้อยนะ เพราะมันเป็นยอดดอย นะครับ อย่าลืมนะ ถ้าใครดูฟังไม่ทันแคปหน้าจอไป ทำการบ้านต่อนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมลบ indicator ออกทั้งหมดก่อนนะ ลบตัวตีเส้นออกก่อน สำหรับคนไม่มีของเท่านั้นนะครับ แต่ว่า Human เนี่ยเอาแจ้งนิดนึง เดี๋ยวมันจะมี dilute นิดนึงตอนที่หุ้นเพิ่มทุนของเขาเข้านะครับ จากการควบรวมกิจการของ Data On เนาะที่อินโดนีเซีย อาจจะ dilute ถ้าผมคำนวณไม่ผิดก็คง 3-4% แหละ ประมาณนี้ไม่น่าจะเยอะมาก ถ้าใครคิดว่ารับได้ก็ลองวางแผนเทรดดู ถ้าเกิดรับไม่ได้ก็ต้องรอมัน dilute ก่อน แต่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าหุ้นเพิ่มทุนตัวนี้จะเข้าเทรดเมื่อไหร่นะครับ ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง เขายังไม่ได้ประกาศนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาตีฟิโบนัชชีให้ดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะตี cluster ให้ดูเลย สดๆ เอ๊บปุ๊บปับปุ๊บปับ นี่นะครับ ค่อนข้าง โอเค นี่เป็น Fibonacci Retracement นะ มี10 บาทป่าวะ 9 บาท ประมาณนี้นะ โอเค กับ Fibonacci Extension นะครับ ย่อแค่นี้ ขึ้นแค่นี้ ย่อแค่นี้ไปแค่ไหนนะครับ เอามาหา cluster ราคาเป้าหมายกัน อันนี้เทรดตามกราฟนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องว่ามันจะโตไม่โตแค่ไหนนะครับ ต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับผมปาดปตุปับปตุปตะปตะปะปะเป๋ทำไมมันตรงกันขนาดนี้เนาะโอ้โห เพื่อนๆดูราคาที่ด้านซ้ายนะ เห็นไหม แนวต้านเนี่ย แทบจะตรงกันเป๊ะเลยนะ ไล่ตั้งแต่ข้างล่างเลย 23.6% เนี่ย 0.236 เนี่ย อยู่ที่ราคา 11.7 นะ ไล่ขึ้นมา 12 จุด ราคา 12.8 13.6 กับ 13.7 ใกล้เคียงกัน 14.5 14.6 ใกล้เคียงกันมากนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะ ผมขี้เกียจไล่แล้วเพื่อนๆงงผมพูดเยอะ ราคารอบนี้ที่ควรไปถึงเป็นอย่างน้อยคือ 17.4 แต่ว่าเราอาจจะยังไม่มองไกลขนาดนั้นก็ได้ครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นเร็วนะ เป็นแค่ราคาเป้าหมายนะ ก็ค่อยๆดูไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ว่ามันถึงไหมนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้ว พูดเบาๆดีกว่า มันจะถึงนะ ราคาเป้าหมายจริงๆคือ 29.2 นู่นน่ะ ข้างบนเห็นสีแดงๆไหม โอ้โห ข้างบนยังตรงกันอีก บนสุดเลย 41.1.4 เนี่ย อันนั้นเอาไว้ก่อนดีกว่า ไกลมากเลย มันก็อาจจะถึงก็ได้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้หรืออาจจะไม่ถึงเลยก็ได้ทั้งชีวิตนี้ เนาะ แต่ก็มองบวกไว้ก่อนนะครับ ก็เทรดตามกราฟไปครับ ใครเล่นสั้นๆก็ตั้งเป้าหมายถึงเป้าก็ขายคุณจะตั้งเป้าตรงไหนก็แล้วแต่ความพอใจของคุณเลยครับ แต่ว่าราคาที่ตีมาให้ดูนี้ เดี๋ยวลองเอาไปประกอบกับ แนวต้านแท่งเทียนว่าตัวไหนมันใกล้เคียงกันนั่นแหละ ก็คือเป้าหมายการเล่นระยะสั้นของคุณ นะครับ เนาะ stop loss ต่ำๆที่ gap นะครับ อย่าลืม ปิดหลุดเท่านั้นถึงจะ cut ออกมาปิด ถ้ามันแค่แหย่ไส้ลงมาในวันก็ใจนิ่งๆไปก่อน มันอาจจะดึงกลับนะครับ คือ ที่บอกงี้ก็คือ ในวันน่ะมันผันผวนมาก เนาะ บางทีมันอาจจะ เคลียร์ล่างลงมาสลัดคนที่แบบนั่งเฝ้าจอออกนะครับ แล้วก็ดึงกลับบางที ซึ่งผมมองว่าการขึ้นรอบนี้ มันไม่ควร ลงมาเล่นใต้แก็บทุกกรณีนะครับ จริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะบอกว่ามันไม่ควรลงมาต่ำกว่า 12.5 ทุกกรณีด้วยซ้ำ เพราะเกิดมันลงมาต่ำกว่า 12.5 ปั๊บเนี่ย 12.5 มัน จะกลายเป็นแนวต้านไปอีกรอบนึงเลย ซึ่งกว่ามันจะผ่านขึ้นมาได้เนาะ ก็ต้องใช้ความพยายามนะครับ มีอะไรอีกเนาะ ก็ไม่มีแล้วครับ มันก็เป็นเทรนด์แล้วตัวนี้ ขึ้นพักทะลุพักทะลุแหละ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูก็ได้ เป็นเทรนด์ในขึ้นย่อยนะ แปลง นะขึ้นพักทะลุชุดนี้นะ พักทะลุชุดนี้นะ1 high 1 low 2 high 2 low 3 high มี high ใหม่แล้ว มันควรจะย่อมาแค่นี้เท่านั้น แล้วก็ค่อยขึ้นต่อถึงจะสวยนะ อันนี้มโนนะครับ ถ้าเป็นกรณีอื่นก็ วางแผนไปตามนั้นแหละ ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นกรณีไหน เราสมควรจะมีแผนทั้งหมดนะครับ เพราะจริงๆแล้วไม่มีใครทราบได้ว่า หุ้นมันจะไปทางไหนในอนาคต ยังไงเพื่อนๆต้องรับผิดชอบการเงินของเพื่อนๆเองนะครับผม โอเค ผมแถมให้ตัวหนึ่งแล้วกัน SICT นะครับ คือสัปดาห์นี้ไม่มีไลฟ์ผมก็เลย มา อัดคลิปนะครับ SICT เนี่ยกลับยืนยันกันกลับตัวแล้วนะ แต่ยังไม่เป็นเทรนด์มันจะต้องมีพักแล้วก็ทำไฮอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมันก็สามารถ ขึ้นมา ราคาแตะแนวต้านเลย เพื่อนๆเห็น volume profile ด้านขวาไหม แม่งโคตรจะพอดีเลย ผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง ผมก็เพิ่งเปิดดูนะ เห็นมันขึ้นมาแล้วแหละเมื่อวันศุกร์ แต่ว่าไม่ได้เปิดตัว Trading View เพราะว่าทำงานอยู่นะครับ ก็แตะพอดีเลย ทีนี้ ถ้าจะให้ดีมันควรจะย่อก่อน แต่จะย่อแค่ไหน เพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็มารอแถวนี้ครับ นี่แถวๆนี้ครึ่งแท่งเขียวครับ ไม่ควรหลุด 6.05 ทุกกรณี นะครับ ลองมารับก็ได้แถวๆนี้ ถ้าจะให้สวยนะ ไม่ควรหลุด 6.05 แล้วเท่าไหร่คัดแล้วเหรอ คือตัวนี้มันไม่มีแกลบให้มองไง เนี่ย มันจะลงมา 5.9 ก็ได้นะ เป็นไปได้ แต่ผมมองว่า <tsk> ตัวนี้ถ้าจะเล่นอาจจะต้อง MM นิดนึงครับ ต้องวางแผนเผื่อ เพราะว่ามันเป็นแท่งยาวมาก มันเลยรับลึก เราจะใช้ตัวแท่ง Big White เนี่ยนะ พร้อมกับ volume เนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆเห็น volume แท่งเขียวโดดมาไหม เราสามารถใช้ตัวราคาเปิดของแท่ง Big White ก็แท่ง Big White ก็คือแท่งเขียว แท่งราคาเขียวสูงๆ แล้วก็ราคา โผล่มาสูงๆ โดดๆ เนาะ เป็นตัว stop loss ก็ได้นะครับ โอเค งั้นตัวนี้เราวางแผนใหม่คือ อาจจะเริ่มรองรับที่ 6 บาท สัก 6 บาท 10 6 บาท 15 ก็ได้ หรือ 6 บาท 5 ตังค์ก็ได้ครับ แล้วก็รอ MM อีกทีที่ 5.7 แต่ผมมองว่าคงลงมายาก แต่เราก็ต้องเผื่อแผนไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ หลุด 5.7 ก็ต้องคัดออกทุกกรณีนะครับ เพราะว่ามันอาจจะลงไปแช่เก็บของใหม่ มันคงไม่ลงเลยหรอก แต่ว่ามันอาจจะแช่เก็บของ ตัวนี้ผมมองว่าถ้าสามารถเบรก 9 บาทไปได้เนี่ย จะเป็นเริ่มต้นของเวฟ 3 ที่ทุกคนชอบพูดนะครับ เป็นเวฟ 3 ของทาง Elliott Wave เนาะ เป็นเวฟที่ยาวที่สุด ไม่ขอลงลึกแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาดูฟิโบนัชชีแล้วกันเนาะ เนี่ยมันก็โคตรตรงเลย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมาปิดขนาดนี้เนี่ย เห็นไหม 6.05 6.10 เนี่ย ก็เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับ จุดสุดท้ายที่คุณจะมีของก่อนที่จะวิ่งขึ้นไป 9 บาทคือ 7.1 เนาะ ที่ 50% Fibo นะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนว่ามันกระแทกแล้วมันจะลงมาข้างล่างอีกหรือเปล่านะ เพราะว่ามันอาจจะผ่านยากนิดนึงตรง 50% Fibo โอเค ใครชอบตัวไหนก็ลองไปทำแผนเทรดกันนะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องทาง Fundamental ไม่ได้เชียร์หุ้นใดๆทั้งสิ้น แค่เอามาเป็นตัวอย่างในการ ประกอบ การตัดสินใจและเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้กับเพื่อนๆ ได้นำไปปรับใช้ให้กับตนเอง ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ขอบคุณครับผม อ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ